เอา ผู้ใดโทรมาอีกล่ะที่นี่ หลายสิ่งหลายอย่างเว้ย ฮัลโหล
ฮัลโหลอ้ายพี่
เออไม่หยังนะเพื่อน
อ้ายเฮ็ดหยังอยู่นี่
เว้ยก็นั่งเรียนนี่ล่ะเสริมเย็นอยู่ในป่ากล้วยนี่ล่ะหลังบ้านนี่ล่ะ มีหยังล่ะ
มื้ออื่นอ้ายว่างบ่
มื้ออื่นติ ว่างอยู่มีหยัง ไปขนเขาขึ้นแล้ววะ
พ้อกันเด้ออ้ายมื้ออื่น
พ้อ พ้อกัน ขนเขาขึ้นแล้วแม่นบ่จักโมงน่ะจักโมง
สิบเอ็ดโมงเด้ออ้าย
สิบเอ็ดโมง โอเคโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เอา อืม เอา เอาหูซาเว้าข้างหนึงอยู่ไสล่ะ เอาบ่มีตัวล่ะ เอาก็มีข้างเดียว มีหยัง เอา เจ้าไปเตะหึงเขา
แต่ที่แรกพูดแล้ว
โอ้ยคือบ่บอกข้อย
เจ้าเฮ็ดหยังเจ้าโทรหาผู้ใด